เมื่องานสามเณรน้อย ผู้คนพ้อยเกิดความน้อไว้วาน โลกความโศกเข้าบีบคั้นกัดสันโอ อ่างระทม เลือแข้งโนดเลือแข้งนี้กินอมไปดมโมกันนิกา ต้นผัดมาเช่าตายอีกหมู่ใบผัดเลืองเติม เต็มที่เด้อเต็มที่เจเต็มที่แห้ง เต็มที่ลายเต็มที่ เต็มที่ วาสนาบารมีนั้นบ่สมหน่วยแก้ว ได้มาแล้วผัดล้นนาย ยินคำจาโยมเมทาย ขายเอื้อน เอ้ยชาเลยจ้า
ศึกสลุลาเอ้ย ค่อยบวชใหม่ก็ได้ดอก อายุเจ้ามันยังน้อยอยู่แต่ว่าแม่นี่ตี แม่ยานแม่บ่อยู่น้ำลูกสนดลูก
โอ้ยว่าใครล่าศึกขาโอ้ยใส่โยมเป็นเสียง น้อย คือดังสองทั้งเส้นลอยมาตำสวงให้เพ้อ ปวง โอ้ วัดดวงเอ้ยดวงพวมเป็นดาวที่หุ่งฟ้า พัดมีฟ้าเข้าเหลี่ยมบาง ว่าแล้ว ยังยังย้อย น้ำตาหลังดอกลิ้นไหล เสียนเสียดาย ทำผิดน้อยตลอดของสินซอย เส้นเสียดายของสินมันมินไปในทางคอย มาเสียใจเน็ตโนคอย ของง้อยตายขากลองเสียง เสียได้แพ้ผ้าเหลียงไต้ห่มผ้าพุทธเจ้าบ่จักเบ้าว่าตั้งลือเดี๋ยวนี้เดือกะบ่เดือเปลี่ยนคนซื้อถือความสัตย์นี่เมเอ้ยติดอารามของวัดบ่เล่นของพุทโธตาน เหลือแข้งฝันเอาไว้ นึกวาดภาพต่อต่อไป เอเอเอ สิมา ให้ส่งข้าโยมแม่เออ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  สืบอายุศาสนาลาคำสอนพุทธเจ้าเอาให้มันเป็นอยู่นาน ในที่สุดโลกกระสุนผัดเกิดด้านพองมีดบ้านขวัญเพหักเหล็กปัดตากที่เคยแหลมผัดเล่ากายไปทางตัว โอดสุเดชีวิตคอย เป็นกำพา เลวสิพอ เว้นอย่างโน ตามคาเขต แต่ เกิดมาบ่เคยเห็นคุณพ่อบังเกิดกล่าว คือเขาเพื่อนว่าหมูฟอง เช็ดเห็นเอง ยามสิบวชพระเทงยากยุ่ง เมปองศรัทธาตาม โบเข็นดีเข็นงามโบห้ามปามออกจนมัว กลัวสิสมไม้ม่วงมโนน้อย ที่มาดเมน ว่าอยากยังเหลือแสนหลวงพ่อเทศจนเมื่อยลาบมันดาเจ้าจังคอยเอิงนับยามได้บวชไปแล้วเด้อ ยามในบวชไปแล้วเด้อเผลอเลยลวงสองสามปี แม่ผัดนี้แนวเป็น เกิดสารเส้นไปทางคอย กำเว้นยังของคอยจึงพลอยตมตั้งหลายเล่าป่านในกำจังสิมเบา ป่านในเคราะห์จังสีเกลียงปะมาดำวัดเดินหินนับเมื่อจมเสร็จจนว่าสิ้นจึงพินโอ้ยทะแหลงจานนับ เว้ากับโยมมันดาว่าแม่เออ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  ให้ทนกลั้น บ่ถึงวันบ่หนมวย บ่ถึงยามบ่นตายบ่ถึงมือ บ่มอย มี มวลประดาสาปสิ่ง บ่บาเตจังยังอานิจจังบ่เที่ยงตั้งจิรังมันดังนี้พร โยมแม่ โยมแม่เสลูกเน้นศึกอิลีติครับ
ใจโยมแม่ก็ว่าอยากให้ลูกเณรนั่นสึกสลูกหลา มาอยู่เฮียนแทนแม่ หาแม่เป็นอีหยังจังใดจังหนึ่งไปมันสิบ่มีผู้มาอยู่เฮียนแทนแม่ได้ลูกเณร
แม่ก็จะปรุงแต่งไปในทางที่มันทำให้ใจบ่สำบายแม่ล่ะโยมแม่บุญหลายกระโดดสิตายไว้ได้จังใดเจ้าเพียงจิตใจบ่เข้มแข็งซื่อๆโยมแม่ลองปรับปรุงเบิ่งจิตใจเจ้าของดูว่าคิดน้ำอันใด กดดันน้ำสิ่งใดห่วงสิ่งใด ลูกเน้นบวชเข้าไปนี่มันก็เป็นสะพานขึ้นสู่สวรรค์เด้แม่ก็จะได้เบิ่งลูกชายผ้าเหลืองตลอดไปเด้โยมแม่จะคิดแต่ตะเลียงสิเจ็บสิเป็นสิตายแล้วนะแม่ครับ
อันนี้มันมีแนวพาแม่เว้าพามีแนวพาแม่ว่า เดี๋ยวนี้แม่นั้นเมื่อย หันใจก็สิบ่ฮอดทอนนะลูกหลา เมื่อยหลาย เมื่อยมาฮอดบ้านน้องเหียเพิ่นก็มาว่าแม่มาสายอีก เพิ่นจะมาว่าแม่โตแลอีก
ขนาดแม่เจ้าพาเพิ่นก็ใจดีใจงามเลยล่ะอีแม่เอ้ยจะคิดหน่อยคิดใหญ่เขาเพิ่นใจดีจังน้ำใจเย็นจังน้ำตัวอีแม่เจ้าภาพนั้น
แม่นแม่นโยมแม่หูดอกเพิ่นศรัทธาดีศรัทธาใหญ่
เว้าได้เพียงสำนาน นับ น้ำตาลังนอนร้องไหล
บ่ต้องห้องต้องให้ดอกลูกเณร
คอยเสียดายทำดีนาย โยมแม่
ว่าจังไดลูกล่ะ เจ้านั้นว่าบ่อยากสึกว่าสิไปหาหลวงพ่อสิเอายาน้ำหลวงพ่อมาให้โยมแม่กินบัดติลูกล่ะ
ครับลูกก็ตั้งแก่บ้าจังสันละ
สิให้น้ำแม่ติลูกเณร มีที่เอาเงินใหม่เศร้าไปเช็ดน้ำตาลูกเณรนี่ค่อยแน่เท่าที่
ลูก
ลูกแม่ที่ จังว่าอยากให้อุปถากหลวงพ่อสันดอกแม่บ่อยากให้สึกสันนี่ลูกเณรก็แม่ห้ามก็ได้ บ่ต้องห้องต้องให้ดอก
คันเสียศึกมาวันเทียนมันดาน ไผ สิดู หลวงตา มาจนใจลายดีน้อมาอุกเอา ลายเด้ นอ สาธุ วัดกะเม็นเพิ่นหลวงพ่อ บ้านกะเม็นโยมแม่ผู้เลี้ยงสิ่งเอียงล้อม เข้าไฟได้นั่นละนาน เอเปียว โยมแม่เอ้ยขอโยมแม่จงอดกันบ่ถึงวันบุญนางซอย สิ่งไอ้นี่ลูกน้อยล่าศึกนั่นบอกว่าตายเท่านั้นละ อาตมาสิออกไปวัดก่อนเด้อโยมแม่ อาตมาสิออกไปวัดไปปรึกษาหาเรื่องกับหลวงพ่อว่ายาแก้โรคหัวใจเสื่อมหัวใจรั่วนี่มันมีบ่ คันลูกเล่นไปแล้วลูกกลับมาก็แสดงว่าลูกไปหายาเด้อแม่เด้อ
เอาคันลูกว่าจังสันแม่สิคอยทนรอหากเธอพ่อมีทางสิสวงเบาเศร้าใดก็เฝ้าไปเฝ้ามาเด้อลูกลา แม่สินอนอยู่นี่ละกับเท่าที่นี่ล่ะให้เพิ่นเบิ่ง
จังว่านี่เกิดอันใดขึ้นก็เอิ้นใส่อีเมที่ไปไว้เด้อแม่เด้อ
เออไปลูกลาฟ้าไป
ในตอนนั้นคันสามเณรสุมาณะได้พูดกับมารดาแล้วก็ตรงแนวกลับไปที่วัด ในยามค่ำเมื่อสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วจึงกราบเรียนถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับหลวงพ่อ หลวงพ่อครับยารักษาโรคร้ายที่มันเกิดกับมารดาของกับผม ข่าวว่ามีอยู่ทางใดอดบอกผมดูบ้าง เดี๋ยวนี้ทางโยมเมนั้นโรคหัวใจกำเริบใจนี่บนบนบอกให้มันมีแท้อยู่จันใดหลวงพ่อ มีบ่ยารักษาหัวใจรั่วหัวใจซึมนั่นครับหลวงพ่อมีบ่
สุมาณาเอ้ยเจ้าเป็นหยังขึ้นนาเตอร์นาล่านาเลี้ยงเทิงน้ำหูน้ำตามาแต่สุมาณา
ห้องผมให้กับบ่อื่นบ่ไก่ดอกอีเมบังคับให้ผมสึกผมบ่อยากสึกผมเสียดายอนาคตฉันดอกหลวงพ่อ
โอ้ยเว้าเลี้ยงยาที่เจ้าทำหลวงพ่อนั่นก็มีอยู่ดอกเน้นเอ้ยแต่ว่า
หลวงพ่อมีอีหลีแม่นบ่
นี่แต่ว่า
แต่ว่าหยังครับหลวงพ่อ
แต่ว่าหลวงพ่อหากเว้าถึงมันหากสุดวิสัยดอกสุมาณาเอ้ยที่หมู่คนสิไปได้บอกว่าอย่าให้หายแท้ แต่ขั้นไปเอาแล้วเพียงวันเดียวให้กลับเตาได้ยามาให้รีบเฝ้ากลับเตาขึ้นมาให้คนไข้ได้กินยาก่อนตะวันจะลับฟ้าโลกขนั่นบอกมาหายแต่ว่า
แต่ว่าหยังครับหลวงพ่อเว้ามาหมดเลย
แต่ว่ายานั่นแต่ข่าวว่าอยู่น้ำดาบทผู้เพิ่นบำเพ็ญโพธอยู่ที่เขาไขลาดปุราเนนเอ้ย
มีอีหลีแม่นบ่ครับหลวงพ่อ
มีอีหลีเจ้าสิไปฮอดไปถึงบ่ล่ะเนน
เอาคันจังสั้นคันมันมีอีหลีเพื่อชีวิตของอีเมมีค่าที่สุดผมกสิทนท่านสู่เพื่อแทนคุณของโยมแม่ ไกลปานใดก็ตามแต่ผมสิกลับมาให้ได้
สุมาณาเอ้ยตั้งจิตตั้งใจลูกหลา เจ้าคิดฮอดน้ำแม่หลายแม่เจ้าก็บ่ป่วยแห้งปานนั้นดอกสุมาณา
ผมสิกลับมาให้ได้ตามที่หลวงพ่อจ่าหลวงพ่อจังทะเบิงนะครับหลวงพ่อ
เอ้ยเอาเอาสุมาณาเอ้ยเจ้าอย่าเทิงห้องเทิงไห้ละสุมาณาเข้าไปนอนเด้อแต่ว่าที่เจ้าสิเดินทางไปเอายาอยู่น้ำเขาไกลลาดนั่นกฎของมันมีอยู่ว่า
เอาว่ากฎระเบียบของป่าเขาไกลลาดหลวงพ่อต้องระมัดระวังต้องคลำสิ่งใดแน่
พ่อแต่ตะเว้นขึ้นให้เดินทางออกจากที่ ได้ยาแล้วให้รีบกล่าวทันทีให้คนป่วยได้กินยาก่อนตะวันจะลับฟ้ายานั่นจังสิขังนั่นล่ะเน่เอ้ยเข้านอนสะดุกลาเด้อตื่นสู่มาแล้วหมดเจ้าบ่ต้องบิณฑบาตเด้อมื้ออื่นเด้อเจ้า เดินทางเข้าไปเขาไกลลาดไปหาดาบสไปเอายาหวานยาดีน้ำเพิ่นเด้อลูกหลาเด้อ
เป็นอันว่าผมสิกราบลาหลวงพ่อตั้งแต่ขึ้นนี่ที่นั่งที่ฉันผมก็สิเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับหลวงพ่อเด้อ
เอาเอาไปไป
เลี้ยงปิ่นโตผ้าเขานั่นให้อีแม่เพิ่นประเคนท่าผมเด้อหลวงพ่อ
เออเราสิลูกสิย่อได้บ่กระจังถ้าเบิ่งว่า
เป็นบาทเป็นกระโถนไก่เพิ่นล่างเองเทกเตียนเทเองเด้อครับหลวงพ่อ
บ่ต้องยากดอกไป
โสสมณเณโรปนะฝ่ายว่าสมณเณรสุมนะพอตื่นเช้ามาแสงทองจับขอบฟ้า ก็รีบออกเดินทางทันทีด้วยมุ่งห่วงอยากได้ยาดีมารักษาโยมมันดาก็บายหน้าขู่เข้าสู่เขาไกลลาดแต่ก็ไม่อาจเออด้วยความเป็นห่วงชีวิตของมารดาก็มีนักกาลการขังนั่นแหละ
บัดนี้คุณโยมเอ้ย